หลวงพ่อ
ว่าไง
ตื่นขึ้นมากลางคันก็เห็นลูก นอนเลยร่างกายตัวเองนอน
โอ้โดยที่เราไม่ได้คิดจะดู
มันมาเองนะ ไม่มีไม่มี
ไม่ได้ตั้งใจ
แต่มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าผมอยากให้มันอยู่นาน <laughs> นี่แหละนี่
อ๋อก็ ให้รู้เท่านั้นเอง
เออ
แล้วมันเป็นไปตามที่เราต้องการไหม
โอ้ไม่เด็ด
นั่นน่ะสิก็ให้รู้มันอีก
อ๋อเหรอ
ว่ามันไม่ได้อยู่ที่เราต้องการนะ
อ๋อเหรอ
แต่มันอยู่ที่เราเข้าใจกับเขาอ่ะพอมัน
เข้าใจยังไง
เปลี่ยนอารมณ์ไปทางอื่นแล้วก็มาใส่ใจใหม่มารู้ใหม่
อ๋อ
แต่นั้นเอง
โอ้นะครับ
ไม่ใช่ต้องอยู่นานๆหรือรู้ชัดๆหรือรู้ทั้งตัวไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
อ๋อ
แล้วแต่มันจะรู้ไง
อ๋อ
ไม่ใช่แล้วแต่เราให้มันรู้ ถ้าเราให้มันรู้เช่นจะให้รู้ชัดๆรู้นานๆรู้ต่อเนื่องไง
อ่า ใช่ใช่
แต่ถ้าแล้วแต่มันรู้มันก็ชัดก็ได้ไม่ชัดก็ได้
อ๋อ
รู้นานก็ได้ไม่นานก็ได้
ครับ
ยิ่งเราอยากจะให้มันรู้นานๆน่ะมันกลับยิ่งหายเลย มันไม่อยู่กับเราหรอก
อ๋อใช่ ไม่อยู่ไม่อยู่
เพราะมัน มีตัณหาเข้ามาแทรกอ่ะ
อ๋อ
ก็ให้รู้เองมันอยากจะ รู้นานๆรู้ชัดๆรู้ต่อเนื่อง
ใช่
เนี่ยอย่างกำลังทำอยู่อย่างเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นนะ
ไม่ได้ไม่ตั้งใจ
แล้วก็รู้แบบนั้นเอง
อ๋อ
แต่ถ้าเราตั้งใจมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไง
ใช่มันจะ หนักหนักแรงแรง
มันจะมีตัวมุ่งตัวเพ่ง
ใช่
แล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเป็นพิเศษหรอก
ใช่
ทำแบบปกติธรรมดาธรรมชาติ
ครับผม
นะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน จะพูดได้ถ้าทำไม่ยังทำไม่ได้
<laughs> ใช่
เจอของจริงแล้วเฮ้ยอยากจะอยู่
ตรงนี้ต้อง
เจอของจริงแล้วมันจะ
คือ ต้องวางใจเป็นนักศึกษา
อ๋อครับ
อย่าทำตัวเป็นผู้พิพากษา
เออนี่แหละนี่ดีมาก
<laughs> ผู้พิพากษาก็จะต้องวินิจฉัย
ใช่ใช่วินิจฉัยไปเลย
ใช่นี้
มันดี
เป็นการนี้ศึกษาทั้งหมดนะฮะ
ครับผม ผมก็ว่างั้นนะ
เพราะว่าตัณหาเขา อยากดูอยากรู้อยากเห็น
อ่าใช่
อยากอยู่นานๆอยากอยู่ชัดๆอยากรู้ต่อเนื่องเขาเห็นว่าดีมีสาระไง
นานๆครับ ใช่อ๋อ
จริงๆแล้วมันไม่ได้มีสาระอะไรหรอก
อ๋อเลย
เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยพอหมดปัจจัยมันก็หมดมันไป
อ๋อโอเค
ไม่ต้องไปสนใจอะไรก็มันมาก แล้วก็อารมณ์มันมีอยู่ตลอด
มีครับ
มีอยู่เสมอ
ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีให้ดูหรอก <laughs> แล้วก็ทุกอารมณ์ทุกตะวันมันมีมันตลอด แต่อย่างเวลาทำงานอย่างเงี้ย
ครับ
มันต้องคิดก่อนไหม
อ๋อก็
คุณพร้อมพลคิดก่อนไหมว่าจะต้องทำอะไร
ไปตามเรื่อยๆไม่ได้คิดมากไม่ได้คิดเลย
คิดวางแผนไว้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนหรือเปล่า หรือเมื่อเช้า
ก็มีวางแผน
เนี่ยนะให้รู้ว่า หรือว่าเราเห็นเฉพาะหน้าแล้วก็หรือว่าเห็นบ่อยๆทุกวันทุกวัน
ก็เห็นทุกวันหลวงพ่อ
แต่ตอนที่คิดจะทำเอาก็ต้องหารถเนี่ย มันต้องหาอุปกรณ์
ครับ วางแผนล่วงหน้าไม่ดีหรือไงหลวงพ่อ
มันไม่ดีที่เพราะว่ามันไม่ได้รู้เฉพาะหน้าไง
อ๋อเหรอ
ไอ้ล่วงหน้านี่มันคิดไว้ก่อน
คิดไว้ก่อน
แต่ว่า อารมณ์เฉพาะหน้าเนี่ยมันมีเฉพาะของมันเลย
อ๋อ
เนี่ยขณะกำลังทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ที่คิดไว้ล่วงหน้ามันยังไม่มีอะไรเนี่ย
อ๋อเหรอ
ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก็ให้รู้เท่านั้นเองเพราะเขาเป็นอย่างนี้ของเขา
อ๋อ อ๋อ
เขาชอบวางแผน
อืมใช่เป็นนักวางแผนเลยพ่อ
เขาคิดล่วงหน้า แต่ทีนี้ให้รู้เฉพาะหน้า
อืม
เรียกว่าปัจจุบันรู้เนื้อรู้ตัวแบบนั้นนะฮะ
อ๋อเสร็จ
แล้วจะเห็นไปเลยป่ะล่ะ
เห็นไม่ได้เลย
ไปเดี๋ยวได้ตามไปดู
โอ้โหถึงขนาดนั้น ไม่ต้องหรอกคนเข็นขยะธรรมดา
<laughs> เดี๋ยวเอาไปทีละอันใช่ไหม
ไม่อันนี้หมดแล้วมีเยอะแล้วบางทีนะ
ได้ อันนี้เป็นบุญอย่างหนึ่งนะเนี่ย
เป็นดีครับ
ข้อไหนอ่ะ
วยาวัจจะไหม
ไวยาวัจจะใหม่นะบุญสำเร็จด้วยการช่วยขนขวาย
ครับผม ใช่ครับ
ในสิ่งที่เป็นประโยชน์
ครับผม
โดยที่ไม่มีใครมาสั่งนะ
มีคือมันมีบุญมีสองประเภทสังขาริกอสังขาริกหลวงพ่อ
ใช่ถ้ามีคนมาสั่งมันคล้ายๆบุญมันก็ได้ไม่เต็มที่ว่าทำตามคำสั่ง
อ๋อคือเราไม่สนใจคือเราบังคับได้ไหมว่าเฮ้ยอย่าสั่งเราเลยบังคับได้ไหม
ไม่ได้แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเขาสั่งเนี่ยมันไม่ได้เต็มใจทำไง
เออ ก็ไม่เป็นไรก็ยังได้บุญก็ยังดีมีผมเจออาจารย์อยู่รูปหนึ่งนะท่านเทศเสร็จปุ๊บโยมทุกคนนั่งเฉยเลยอันนี้เล่าเป็นอุทาหรณ์นะหลวงพ่อ
ได้บุญแต่ว่า ไม่เหมือน
นั่งเฉยเลยท่านบอกเอ้าโยม ไม่ติดกันเทศบ้างเลยเหรออะไรเงี้ยท่าน
อ๋อ
ไล่เรียกให้ลูกศิษย์ถือขันน่ะ
อ๋อ
เฮ้ยบอกอาตมาไม่ได้มาใช้เองนะไปสร้างกุฏิที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ย
อ๋อนี่มันมีตู้บริจาคอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ใครต้องการจะทำบุญก็ไป
ไม่แต่บางทีเขานั่งเฉยอยู่เงี้ยเอาแต่เสร็จแล้วเอาสาธุก็จบ
ไม่ เขารู้อยู่แล้วอ่ะเพราะเขาเคยมาอยู่แล้วเขารู้ตู้บริจาคอยู่แล้ว
โอ้เลย อ๋อ
เขาก็ใส่กันอยู่แล้ว
อ๋อ
อนุโมทนาสาธุ เนี่ยเวลา เดินเวลาเข็นรถอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใจไปอื่นไหม
มีบ้างมีบ้าง
แสดงว่ามีตัวรู้นะรู้ไปไปมามาใช่ไหม
ครับครับ ไม่ได้กำหนด
เราไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่ได้ตั้งใจ ถ้าตั้งใจมันจะรู้เฉพาะอันอย่างเดียว
ใช่ใช่ เนี่ยให้เรียนรู้แบบธรรมชาติธรรมดาเข้ามันเป็นอย่างนี้แหละ
นี่แหละ ผมเข้าใจอยู่แต่ว่านิสัยผมไม่ดี
เนี่ย
ชอบทำ
แล้วไม่ให้จะให้มันรู้นานๆนะแบบนี้
ก็ไม่รู้นานๆแล้วเพราะว่ามันไม่เป็นสาระ
ใช่ก็รู้ว่ามันไม่มีสาระอะไร
ครับ
ทีนี้ให้มาไอตัวที่จะให้รู้นานๆมันเห็นว่าดีมีสาระไง
อ๋อเหรอ
แต่ทีนี้มันไม่มีสาระอะไรอ่ะ
ไม่มีสาระอ้าวแล้วถ้าเกิดมีคุณก็เถียงเอ๊ะเราจะมาดูรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนทำไมเนี่ยก็ไม่ต้องดูอะไรไปเลยไม่ดีกว่าเลยสมมติไปสำนักปฏิบัตินี่เรามาดูรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนนะ
ใช่
ลูกศิษย์ก็นี่เรามาดูไง
ก็ไม่ต้องให้ดูแบบตั้งใจไงแต่ถ้าเขามารู้เองอย่างนี้ได้
อ๋อ อ๋อ
ที่เราเคยฝึกเอาไว้แล้วเราเลิกทำแบบนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วต่อมาเขามารู้เองเนี่ยอย่างคุณพร้อมพลมารู้เองอย่างเงี้ย
ครับครับ
อันได้จากการฝึกมาแล้วนะแล้วก็เลิกทำตัวเพ่งตัวมุ่งตัวจัดแจงตัวนั้นซะ
ครับ
แล้วก็มาเรียนรู้แบบปกติธรรมดาธรรมชาติอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะ เป็นอิสระเห็นไหม
ใช่ใช่หลวงพ่อ
เนี่ยทำไมถึงเก็บเพราะว่ามันเห็นใช่ไหมมันเห็นก่อน
ถูกต้อง ใช่
แล้วเห็นใจมันสั่งให้เก็บไหม
ไม่ต้องสั่งมันต้องเป็นเอง
<laughs>
<laughs> แหมหลวงพ่อก็ช่างพูดดี
ก็สอบถามความเข้าใจอ่ะ
อ๋อ
แต่จริงๆมันมีตัวที่คิดจะเก็บนะ
ไม่มีเหรอ
คิดจะทำนะ
อ๋อเหรอแล้วทำยังไงอ่ะหลวงพ่อ
ก็ไม่ต้องทำอะไรก็แล้วแต่จะรู้ได้ตัวนี้
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่า มันมีธรรมชาติอย่างนี้ของมันอยู่ นะฮะ ฟ้ามืดฝนมัว เวลาทำงานเห็นใจมันไปอื่นไหม
ก็เห็นครับ
มีเหมือนกันนะ มันไม่ได้อยู่ที่ทำนะ
ไม่อยู่ที่ทำ
อย่างนี้ก็ใช้ได้มันจะไปไปมามา รู้บ้างไม่รู้บ้างก็ไม่เป็นไร
ครับขอบคุณมาก
อันเนี้ยมันเป็นธรรมชาติของมัน
ได้ก็
ไม่ได้หาถุงมือนะ
ไม่เป็นไรเราเอามือเดี๋ยวล้างได้
ใช่เพราะบางทีมันจะมีเชื้อโรคอะไรต่างๆ
อ๋อเรามี แอลกอฮอล์ท่านเก็บเพราะว่าถ้าเรามีอุปกรณ์เนี่ยบางทีเรา นึกไม่ทันถ้าเรามามีมือเวลาเราเกิดเราไปนึกป่วยขึ้นมาเอ้ยมือเราเด็กเคยเก็บให้อะไร
อ๋อ